สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยทุกท่านเลยนะคะ วันนี้นะคะจัดส่งนะคะผ้าถุงนะคะ ผ้าถุงแบบป้าย ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะ ที่คุณลูกค้าสอบถามกันเข้ามาเนาะว่าเป็นแบบไหนอะไรยังไงนะคะ อันนี้นะคะ ผ้าถุงผืนนี้นะคะของคุณพี่นะคะ คุณพี่จินตนานะคะ อยู่อำเภอคลองหลวงจังหวัดปทุมธานีค่ะ ขอบพระคุณคุณพี่จินตนามากๆเลยนะคะ ที่โทรเข้ามาเนาะนี่ค่ะ สั่งซื้อนะคะ สั่งตัดเนาะสั่งตัดผ้าถุงนะคะ สั่งตัดผ้าถุงนะ คุณพี่บอกว่าตัดเป็นแบบว่าเป็นแบบป้ายติดตะขอ เป็นแบบป้ายติดตะขอนะคะ เป็นแบบป้ายติดตะขอระบุไซส์เป็นแบบป้ายติดตะขอระบุไซส์คือสำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะที่ทราบเอวสะโพกแล้วก็ความยาวที่คุณลูกค้าต้องการนะคะ คุณลูกค้าแจ้งเข้ามาได้นะ แจ้งเข้ามาได้เลยนะคะนี่ค่ะ เป็นแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้เนี่ยค่ะ จะแบ่งเป็น3ส่วนแบบนี้นะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆพรีเมียมให้กับคุณลูกค้าเลยค่ะ ตัวนี้นะคะเอวนะคะ เอว33นะคะนี่ค่ะ เอวอยู่ที่33นิ้วนะนี่ค่ะ สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะนี่ ด้านในนะคะอัดผ้ากาว ด้านในอัดผ้ากาวให้อย่างดีนะคะ ลูกค้านี่ผ้าฝ้ายผ้าฝ้ายมัดหมี่ผ้าฝ้ายมัดหมี่นะคะ หมักโคลนย้อมครามนี่ตัดผ้าถุงออกมาสวยพรีเมียมมากๆตัดผ้าถุงออกมาได้สวยแล้วก็พรีเมียมมากๆค่ะ คุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งซื้อผ้า 1,590 บาท 1,590 บาทนะคะ ค่าตัดนะคะ ค่าตัดนะคะ เป็นผ้าถุงทรงนี้นะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอทรงนี้นะคะ ปกติ 800 บาทนะคะ จัดโปรโมชั่นพิเศษให้เหลือค่าตัด 700 ค่าตัด 700 บาทเท่านั้นค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้านะคะ ที่สนใจสั่งตัดนะคะ สั่งซื้อผ้ากับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ รับส่วนลดนะคะ รับส่วนลดค่าตัด 100 บาท รับส่วนลดค่าตัด 100 บาทนะคะ คุณลูกค้าคะปกติค่าตัดผ้าถุงเนี่ยจะอยู่ที่ราคา 800 บาทนะคะ ทางร้านของเรานะคะ ยินดีให้บริการคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะ ค่าตัด 700 ค่าตัด 700 บาทค่ะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะนี่ค่ะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณพี่คะดูสิ ตัวนี้นะผ้าทอมือเลยนะ ผ้าทอมือสีตะกอ ผ้าทอมือสีตะกอ ลายดอกแก้วไงคะ ลายดอกแก้วตีนแดงไงนี่ไงผืนนี้แหละค่ะเนาะนำมาตัดได้เห็นไหมนำมาตัดเป็นผ้าถุง นี่ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอคือสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะเอวนะคะเอวอยู่ที่33คุณพี่บอกว่าเอว33นี่จากเอว33อ่ะได้เอวแล้วนะคะเห็นไหมเนี่ยอันนี้ก็จะเป็นแผ่นในนะคะเอว33นะคะ นี่ก็จะเป็นติดตะขอที่2นี่ค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะคุณลูกค้าสวยๆแบบนี้เลยจ้า สวยๆอย่างนี้เลยพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะนี่ผ้าถุงนะคะผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอสำหรับนะคะคุณลูกค้าร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะจัดโปรโมชั่นพิเศษให้เลยนะสั่งซื้อผ้านะคะ ที่ร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะค่าตัดนะคะปกติ800นะช่วงนี้ลดค่าตัดให้100เหลือ700บาทค่ะคุณลูกค้าค่ะค่าตัด700บาทค่ะค่าผ้า 1,590 บาท 1,590 บาทสวยๆอย่างนี้เลยค่ะพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยค่ะด้านในเนาะคุณลูกค้าดูแล้วเนาะเนี่ยค่ะอัดผ้ากาวนะคะจับทรงให้เรียบร้อยนี่ แบ่งเป็น3ชิ้นแบบนี้นะคะนี่ผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอนะคะด้านในนะคะเราจะทำเป็นแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะเนี่ยค่ะอันนี้ก็จะเป็นแผ่นหลังนะคะแผ่นด้านหลังนะคะแผ่นด้านหลังนะคะตัวนี้นะคะจะเป็นแผ่นป้ายหน้าเป็นแผ่นป้ายหน้านะคะ นี่ก็จะเป็นแผ่นหลังก็จะเป็นบริเวณนี้นะคะเป็นแผ่นหลังนะคะที่ซับในช่วงเอวแล้วก็สะโพกของเรานะคะตรงก้นตรงนี้นะคะก็จะเป็นแผ่นกลางเนี่ยก็จะมีความใหญ่กว่านะคะแผ่นที่ป้ายหน้าแล้วก็แผ่นที่ป้ายแถบเข้ามาแบบนี้นะคะคุณลูกค้าค่ะจะแบ่งเป็น3ส่วนดังนี้เลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะคุณพี่ค่ะสนใจสั่งตัดผ้าถุงกับร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะโทรมาจาก 0890416008 0890416008 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะหรือว่าแอดไลน์ค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะ MALI 0416 ได้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะผ้าถุงผ้าไทยผ้าถุงผ้าไทยค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆได้สวมได้ใส่นะคะเย็นสบายได้สวมได้ใส่นะคะเย็นสบายมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะยังไงก็ฝากร้านแม่มะลิผ้าไทยไว้ด้วยนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยนะคะช่วงนี้นะคะก็เนาะงานผ้าถุงผ้าไทยคือคิวตัด เยอะพอสมควรเนาะแต่ยังไงก็สำหรับนะคะคุณลูกค้านะคะของทางร้านแม่มะลิผ้าไทยนะคะก็ยินดีแล้วก็เต็มใจที่จะตัดเย็บให้นะยังไงก็โทรเข้ามาจองคิวได้เลยค่ะจองคิวได้เลยค่ะจัดส่งผ้าถุงภายใน7วันจัดส่งออเดอร์ภายใน7วันนะคะแต่สำหรับนะคะงานตัดผ้าถุงต้องขออนุญาตแจ้งก่อนว่ามีโอนมัดจำด้วยนะมีโอนมัดจำด้วยนะคะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจจริงๆนะขอรบกวนแอดไลน์เข้ามาค่ะ MALI 0416 เพราะว่างานตัดนะคะมันจะต้องมี1โอนมัดจำแล้วก็แชร์สลิปกันนะคะคุณลูกค้าค่ะคือ ถ้าเป็นกรณีตัดผ้าถุงเราจะต้องมีโอนมัดจำนะ จะต้องมีโอนมัดจำนะคะแต่ถ้าคุณลูกค้าสั่งซื้อผ้านะคะจะโอนสะดวกโอนหรือว่าเก็บเงินปลายทางก็ยินดีค่ะจะจัดเสร็จจะทำได้เลยเนาะคุณลูกค้าค่ะคุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบนะชื่นชอบสนใจนะคะงานผ้าไทยผ้าถุงผ้าสิ้นนะคะผ้าสิ้นผ้าไทยนะเห็นไหมใส่กับเสื้อสีขาวที่ลูกค้ามีอยู่ก็ได้ค่ะคุณลูกค้าค่ะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟให้กับคุณลูกค้าทุกท่านเลยนะคะ คุณลูกค้าขางานผ้าไทยผ้าทองานผ้าไทยนะผ้าทอนะคะนี่ผ้าฝ้ายทอมือสีตะกอผ้าฝ้ายทอมือลายสีตะกอนะคุณลูกค้าค่ะผ้ามัดหมี่ผ้ามัดหมี่นะ ผ้ามัดหมี่นะคะทอมือสีตะกอนะคะ ย้อมครามนะย้อมครามนะคะคุณลูกค้าค่ะจากนั้นเราก็นำไปทอเนาะคุณลูกค้าค่ะสวยๆแบบนี้เลยค่ะพอทอเป็นผืนเสร็จเนาะเราก็นำไปหมักโคลนค่ะเพิ่มความนิ่มนะคะเพิ่มความนิ่มให้กับเนื้อผ้าค่ะสวยแล้วก็พรีเมียมมากๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะสำหรับคุณลูกค้าที่ชอบงานพรีเมียมแนะนำเป็นรุ่นนี้นะแนะนำเป็นรุ่นนี้เลยนะคะคุณลูกค้าค่ะ 2,290 บาท 2,290 บาทค่ะเลือกผ้าได้ เลือกผ้าได้เลยนะคะ มีผ้าให้เลือกเยอะเลยค่ะ แล้วก็ตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายแบบนี้นะคะ เป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้นะคะทำไมต้องตัดเป็นผ้าถุงแบบป้ายติดตะขอแบบนี้ เพราะว่า1เราสามารถปรับเอว เราสามารถปรับเอวได้นะคะ คุณลูกค้าไม่ว่าคุณลูกค้าจะอ้วนขึ้นหรือผอมลง เราก็สามารถปรับเอวได้เนาะปรับเอวได้สวยๆเลยค่ะ คุณลูกค้าขาใส่ เราจะได้ใส่ได้นานๆเนาะเราจะได้ใส่ได้นานๆนะคะ คุณลูกค้าขาเนี่ย สวยๆอย่างนี้เลยค่ะ คุณลูกค้าขาเนี่ยเนาะไปใส่กับเสื้อสีพื้นนะคะ ไปใส่กับเสื้อสีพื้นที่เรามีนะคะ คุณลูกค้านะสวยๆแบบนี้เลยจ้า คุณลูกค้านะคะท่านใดที่สนใจนะนะคะ สั่งตัดผ้าถุงกับทางร้านแม่มะลิผ้าไทยของเรานะคะ 2,290 บาทค่ะ ใช้เป็นนะคะ ใช้เป็นผ้าทอมือ ใช้เป็นผ้าทอมือหมักโคลนย้อมครามรุ่นนี้ค่ะ 2,290 บาท คือใส่แล้วก็สวยมากเลย เตรียมไว้เลยนะ เดี๋ยวก็จะเข้าพรรษาแล้วนะคะ เตรียมไว้ได้เลยนะคะ ไว้ใส่ทำบุญนะ ไว้ใส่ทำบุญตักบาตรนะคะ คุณลูกค้าค่ะสวยๆพร้อมส่งพร้อมเสิร์ฟเลยค่ะ ไปใส่กับเสื้อได้หลากหลายสี ไปใส่เสื้อกับเสื้อได้หลากหลายสีมากๆ สีแดง สีแดงนะคะ สีน้ำเงินได้ สีขาวได้นะคะ สีเหลืองได้ สีฟ้าก็ได้ เห็นไหม สีเทา สีดำได้หมดเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ผ้าถุงหนึ่งผืนสามารถใส่กับเสื้อได้หลากหลายสี ก็คืออะไรค่ะสามารถคุ้มค่าคุ้มราคามากๆ เปลี่ยนโปรไฟล์ได้บ่อยๆเลยค่ะคุณลูกค้าค่ะ เพียงแค่เราเปลี่ยนเสื้อเนาะ เพียงแค่เราเปลี่ยนเสื้อนะคะ เพราะว่าส่วนใหญ่เนาะผ้าถุงเนี่ย เรามีผ้าถุงผืนหนึ่งเราก็สามารถใส่ได้หลากหลายงาน ใส่ได้หลากหลายงานนะคะ เพียงแค่เปลี่ยนเสื้อแค่นั้นเองค่ะคุณลูกค้าค่ะ คุณลูกค้าท่านใดที่ชื่นชอบสนใจนะงานผ้าไทยผ้าทอก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยนะคะ เป็นกำลังใจให้กันนะคะ คุณลูกค้าค่ะ สนใจสั่งซื้อสินค้านะคะ โทรมานะ 0890416008 0890416008 ค่ะ หรือว่าแอดไลน์เข้ามาค่ะ MALI 0416 ได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ ทางร้านของเรานะคะ บริการจัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางไม่บวกเพิ่มและที่สำคัญก็ยังมีของขวัญของฝากของขวัญของฝากของที่ระลึกนะคะ มอบให้กับคุณลูกค้าทุกท่านด้วยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ และเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปนะจ๊ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะคะ แล้วก็กดกระดิ่งนะ กดกระดิ่ง กดกระดิ่งแล้วก็กดคำว่าทั้งหมดได้เลยค่ะ คุณลูกค้าค่ะ เราจะได้เนาะรับข้อมูลข่าวสารได้ก่อนใครเลย รับข้อมูลข่าวสารอัปเดตเนาะ อัปเดตผ้าไทย อัปเดตผ้าถุงใหม่ๆนะคะ ให้กับคุณลูกค้าในทุกๆวันเลยนะคะ คุณลูกค้าค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ที่ช่อง YouTube แม่มะลิผ้าไทยด้วยจ้า ขอบพระคุณทุกการติดตาม ขอบพระคุณคุณลูกค้าทุกท่านมากๆเลยนะคะ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปต่อไปจ้า สวัสดีค่ะ